สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะ มาพาชมตัวรถขุดขนาดจิ๋ว รุ่น ประมาณไม่เกินหนึ่งตันของ KUBOTA นะครับ ที่นำเรื่องนี้มาพูดคุยกันเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านนะครับ สอบถามมา ว่ามีรถขุดที่เล็กกว่า หนึ่งจุดเจ็ด หรือ U สิบเจ็ด ที่ขายในเมืองไทยไหม ผมก็ตอบลูกค้าไปว่ามีครับ แต่ว่า ในบ้านเรายังไม่มีเข้ามาจำหน่าย ทางลูกค้าก็ให้ความสนใจ ผมก็เลยเข้ามาดูข้อมูล แล้วคิดว่า รุ่นนี้นะครับ U ศูนย์ศูนย์แปด หรือ K ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ก็ น่าจะเป็นรุ่นที่เหมาะกับ ชาวสวนผลไม้ที่ต้องการ ไว้ใช้งานส่วนตัวเข้าไปในพื้นที่ในสวน ได้อย่างคล่องตัวนะครับ สามารถซ่อมท่อ ที่แตกหรือขยาย ร่องน้ำการระบายน้ำในสวน โดยที่ไม่ต้องจ้างรถไซส์ใหญ่ ก็น่าจะซื้อรุ่นนี้ไว้ใช้เองได้ สำหรับชาวสวนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็น่าจะเป็น ผู้ รับจัดทำสวนในบ้านจัดสรรหรือ สวนหย่อม ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้สำหรับ กลุ่มรับเหมา หรือบ้านจัดสรรนะครับ ในอนาคตก็อาจมีความเป็นไปได้นะครับ ที่ทาง KUBOTA ในประเทศไทย อาจจะนำรุ่นนี้มาจำหน่ายนะครับ เพราะว่าเกษตรกรในบ้านเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือ ในราคาที่ไม่แพงมาก เราสามารถจับต้องได้ รถมันก็ ไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ น้ำหนักก็ไม่ถึงตันนะครับ ก็เข้าไปในสวนทุเรียนได้ การเลี้ยวการหมุนตัวก็ไม่ได้ทำให้พื้นดินเสียหาย รากของต้นไม้ก็ไม่เสียหาย อันนี้ก็จะเหมาะกับชาวสวนที่มีกำลังทรัพย์ มีกำลังซื้อ แต่ถ้าราคานั้น เราไม่รู้นะครับว่า อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ สอบถามลูกค้า ถ้ามันไม่ข้าม ห้าแสน ก็ มีโอกาสที่จะซื้อไว้ใช้เองได้นะครับ เพราะว่ารถเก่านอกมันก็ ประมาณ สองถึงสาม แสนแล้วนะครับ สำหรับเล็กๆอย่างนี้ ถ้า KUBOTA นำเข้ามาราคาไม่สูงมาก ก็น่าจะเป็น สินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่ ตลาดต้องการนะครับ